สถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรสองศูนย์หนึ่งสาและวสปชอำเภอเมืองสงขลามาเพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมจากท่านตอนนี้พร้อมแล้วครับ มือลง มาระเบียบครับ
การ พี อาร์ เอ็ม ก็ตอบโต้ ในเรื่องของการก่อเหตุ ในพื้นที่ก็ ในวงนี้ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จำนวน มากพอสมควรในวงนี้ ในส่วนของเมืองนั่นเอง นะครับในส่วนของ พื้นที่เมืองเศรษฐกิจของเรา ทั้ง อำเภอหาดใหญ่แล้วก็เมืองสงขลาเดินหน่วยต่างๆไปประชุม เน้นย้ำ ในแผนการรอพอ พื้นที่เมือง โดยใช้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ต้นไปก็จะมีในส่วนของ ฐานพรานหญิง แล้วก็ในส่วนของชุด ลาดตระเวนโดยรถจักรยานยนต์ของ กำลังฐานพราน นะเข้ามาเสริมทั้งพื้นที่ในเมือง สงขลาและก็เมืองหาดใหญ่ นะครับเพื่อ ให้มีความ แปลกใหม่ขึ้นมา ไม่แบบลักษณะซ้ำๆเดิมๆนะครับ วันนี้ผู้บัญชาก็ พ่อแม่ทัพก็ ตรวจ หลังจากประชุมแล้วก็ตรวจในพื้นที่หาดใหญ่
ยกหก อึบ มือลง ระเบียบพัก
ประมาณห้าคนเนี่ยนี่ของมีส่วนไหนบ้าง
ไอ้นี่ของของตำรวจเมืองสงขลา
ตำรวจทั้งทั้งหมด
ครับ กับตำรวจ
ทั้งหมด
แต่พวกนี้ก็จะมาช่วยในช่วงกลางวัน
อ๋อสสสสสปช ก็มาร่วมด้วยก็รวมแล้วห้าคน
คือตรงนี้มีตำรวจกับฝ่ายปกครองก็คือฝ่ายปกครองก็มีอสกับสตปช ถนนสายกลางไซบุรีเส้นหนึ่งแล้วก็ถนนริมในทะเลธราทัศน์เส้นหนึ่งสามเส้นเป็นเส้นทางหลักเข้าเมืองสงขลาสามสามเส้น
นะครับสำหรับพวกนี้ในในพื้นที่จจตก็ถือว่าเกิดเหตุ นะครับ ในส่วนของที่ผ่านมาก็ที่เราทราบก็คือในพื้นที่เมืองยะลา เมื่อ คืนวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็ต่อเนื่องเป็นวันที่ยี่สิบเก้า นะครับก็เป็นการ เหตุที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ ดูๆก็เหมือนอาจจะถี่สักนิดหนึ่ง นะซึ่งหลังจากมีการพูดคุยสันติสุข นะครับจริงๆแล้วปกติก็ ในช่วงการพูดคุยก็จะมีเหตุการณ์ลักษณะนี้อยู่อยู่บ่อยเช่นเดียวกัน ในส่วนของ หน่วยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ช่วงนี้ก็เพิ่มความเข้มในทุกพื้นที่ โดยเฉพาะในส่วนของพื้นที่เมืองเศรษฐกิจ นะครับสำหรับวันนี้ในส่วนของท่าน แม่ทัพภาคสี่ก็ได้มา ฟังแผน ในการรอพอ เมืองเศรษฐกิจก็คือเมืองหาดใหญ่กับเมืองสงขลา นะครับหลังจากที่ฟังแล้วก็ตอนนี้ก็คือได้ ก็จะมีกำลังที่จัดมาเคลื่อนไหวเพิ่มเพิ่มขึ้น นะครับเพื่อ สร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนด้วย ก็คือนอกจากมามาเพิ่มในเรื่องของงานด้านเชิงรุกแล้วก็มาสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้ช่วยกันในเรื่องของการเป็นหูเป็นตา ให้กับเจ้าที่ ในเรื่องป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน นะครับก็วันนี้ก็ทั้งท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจกำลังกำลังพลที่ไปนานอยู่ในพื้นที่ เมืองหาดใหญ่ในส่วนของผมก็มาเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ประดานอยู่ในพื้นที่เมืองสงขลานะครับ